สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์ ปุ๋ยอีกแล้วนะคะ เซลล์ปุ๋ย อยู่โชว์รูมนวมินทร์ฮอนด้านะคะ วันนี้นี่ปุ๋ยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมกับ City เปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่ลูกค้าเห็นด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น City eHEV ค่ะ ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นโฉม minor minor change นะคะ ก็คือจะมีการปรับปรุงบางอุปกรณ์บางอย่างค่ะ อย่างเช่นกระจังหน้าค่ะ แล้วก็เป็นกันชนหลังนะคะ ที่จะแตกต่างไป นะคะ ราคานะคะถ้าเป็น City eHEV RS อะค่ะ จะเริ่มที่ แปดแสนสามหมื่น เก้าพัน นะคะ ในส่วนของราคาเดี๋ยวปุ๋ยจะ แปะเอาไว้ให้นะคะ ว่าแต่ละรุ่นราคาที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่กันชนหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของล้ออลลอยนะคะขนาดขนาด สิบหก นิ้ว ตัวนี้จะเป็นสี สีแบบลมลมดำกับหมดนะคะ อ่า นี่เลย นะคะถ้าเป็นรุ่น eHEV นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ Honda Sen เอ่อ Honda Lane Watch ที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ เครื่องยนต์ตัวเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนแค่ อุปกรณ์นิดหน่อยค่ะ ใน Minor Change นะคะ นี่กันชนด้านหลัง ที่เปลี่ยน อ่าก็จะดูออก แนวสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่จะเป็นภายนอก เข้าไปดูภายในกันบ้างนะคะ นี่ภายใน ภายในตรงช่วงคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ตัวนี้ จะมีการเปลี่ยน ให้เป็นอขอบสีแดงนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ นี่เลยเป็นสีแดงดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัว eHEV อะค่ะ ก็ยังคงเป็น เบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเรื่องเบาะค่ะ นี่เรื่องเบาะปุ๋ยให้ดู เบาะนะคะ ถ้าเป็นในรุ่นเดิมอ่ะจะเป็นเอ่อ เป็นเบาะหนังกลับนะคะ แต่ Honda นะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผิวสัมผัส เป็นหนัง นะคะ หนังหุ้มจากโรงงานเลย นี่เลยค่ะ ในส่วนของ Honda Sensing ก็มีเหมือนเดิมนะคะ และราคาก็เท่าเดิมค่ะ ก็มีการเปลี่ยนเบาะเนาะ เบาะหนังเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันดีกว่า นี่ก็เป็นรุ่น eHEV นะคะ สวยคุ้มค่าน่าใช้นะคะ และที่สำคัญค่ะ รุ่น City eHEV ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีแค่เฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะคะ แต่เขายังเพิ่มรุ่นนะคะ eHEV SV นะคะ เป็นรุ่นรองนะคะ เพื่อเอ่อ เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับ eHEV นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ เอ่อรุ่นเทอร์โบกันบ้างดีกว่า มีรุ่นเทอร์โบ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็มีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้า นะคะ ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แผงรังผึ้งที่อยู่ด้านนี้ นี่เลยแผงรังผึ้ง สวยงามค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ล้อนะคะ ก็เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะคะ แต่ก็จะมีเป็นสี สีดำดมนะคะ เป็นรมดำ สเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตมีมาให้แล้วนะคะ สเกิร์ตข้าง ลูกค้าท่านใดนี่ชอบใส่ซิ่งแบบว่าชอบตั้งอุปกรณ์ก็ Honda เราจัดสเกิร์ตข้างมาให้แล้วนะคะ สองฝั่ง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านกันชนหลังนะคะ กันชนหลัง ก็ทำให้ดูแบบโหดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ราคาของ City รุ่น อาร์ เอส สิ่งที่เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็น มีกันชนหลังเนาะ แล้วก็มีกันชนหน้านะคะ แล้วก็ภายในค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น แบบสปอร์ตนะคะ เป็นสีแดงคาดนะคะ ตรง คอนโซลด้านหน้า Paddle Shift ค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นระบบ Honda Sensing ที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นนี้ด้วยนะคะ ส่วนเบาะค่ะ เบาะก็มีการเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ เบาะหนังสเปคโรงงานค่ะ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเฮ้ยมันจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรเหมือนเดิมไหมค่ะเขาก็จะให้เป็นเบาะหนังมาเลย นะคะ นะคะ ส่วนด้านหน้า Honda Sensing มีให้ครบเลย นะคะ จะอยู่ในราคาที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมมาหมื่นหนึ่งค่ะอ่าแล้วก็ ระบบที่เพิ่มขึ้นนะคะ นี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย นี่ค่ะและที่สำคัญนะคะตัวนี้รีโมท สำหรับรุ่น อี วี อ่ะจะเป็น รีโมทสตาร์ทมืออยู่แล้วนะคะแต่ถ้าในตัวของ City เราเนี่ย นี่เพิ่มขึ้นมาเลยค่ะ นี่เป็นอันนี้ระบบล็อกรถนะคะปลดล็อกค่ะ ตัวนี้เป็นปุ่ม โฮนะคะก็คือกดค้างก็สามารถสตาร์ทรถด้วยที่รีโมทได้เลยนะคะปกติแล้วตอนตัวแรกจะไม่มีนะคะแต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะอ่าก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ อืมบ้าง ส่วนแคมเปญนะคะในตอนนี้นะคะถือว่าเป็นแคมเปญพิเศษมากๆสำหรับรถเปิดตัวใหม่นะคะสำหรับ แคมเปญนะคะก็คือของปุ๋ยน่ะจะมีเป็นฟรีประกันชั้นหนึ่งนะคะแถมให้ด้วยนะคะนะคะแล้วก็จะมีเป็นดอกเบี้ยพิเศษค่ะเริ่มที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน สี่สิบแปด งวดค่ะชำระงวดแรกดอกเบี้ยจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนสะดวกดาวเท่าไหร่ก็แจ้งปุ๋ยได้เลยนะคะในส่วนของแคมเปญนี้พิเศษมากๆจริงๆค่ะมาถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจก็สามารถทักแชทมาที่ปุ๋ยหลุยได้เลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย